องต่างๆนะคะ ซึ่งกระจายอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ รองแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ลงพื้นที่นะคะ ไปตรวจเยี่ยมด่านตรวจในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พลตรีพิเชษฐ์อาจฤทธิรงค์รองแม่ทัพภาคที่ 2 และคณะได้ตรวจเยี่ยมด่านตรวจในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 3 ด่านตรวจด้วยกันนะคะ ได้แก่ด่านตรวจ 3 แยกปักธงชัย ด่านตรวจจหอ และด่านตรวจสภ.มะเริง เพื่อมอบแนวทางการจัดกำลังสารวัตรทหารปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน สนับสนุนฝ่ายบ้านเมืองในช่วงการประกาศพรกฉุกเฉินทุกจังหวัดณด่านตรวจตามคำสั่งของผู้บัญชาการฐานบก ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมากองทัพบกได้สนับสนุนกำลังพลจากทุกกองทัพภาคค่ะจำนวน 1,460 นาย ในการตั้งจุดตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองจำนวน 307 จุดทั่วประเทศ พร้อมทั้งจัดชุดสายตรวจจำนวน 1,174 นาย ออกปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามมาตรการของรัฐบาลเป็นโอกาสดีที่กำลังพลทุกคนนะคะจะได้เสียสละและมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือประชาชน ผ่านการปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆวัน แล้วทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างเต็มขีดความสามารถ